วันนี้มีนัด FC หัวหน้าเดินทางจากเมืองน่านรับรถถึงโชว์รูม ก่อนอื่นก็รีบเช็ดรถกันเลยค่ะ
เมื่อลูกค้ามาถึงเฮาก็รีบทำการเคลียร์เอกสารและเคลียร์การเงินค่ะ
ลูกค้าที่น่าต้อนรับของเฮาในวันนี้ก็คือครูชาติอาสนะ
มาถึงเฮาก็รีบทำการเคลียร์การเงิน ครูชาติก็จะทำการโอนค่ะ สแกนใบหน้าจะใดก็หาแสงอยู่หั้นนะเจ้า โอนบ่ได้สักเตื้อ สุดท้ายก็โอนได้ แล้วก็พากันไปแอ่วผ่อรถใหม่ รถรุ่นตี้ครูชาติเลือกใจ๊ก็จะเป็น MU-X 4x2 3.0 RS ใช้เวลาในการรอมาประมาณ 2 เดือนนะคะ แต่คุ้มค่ากับการรอคอย ครูชาติบอก
ในวันที่ 1 กันยานะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่ 31 สิงหา ครูชาติก็มาทำการเคลียร์เอกสารก่อน แล้วก็จะมารับในวันพรุ่งนี้อีกทีนะคะ ก่อนอื่นวันนี้เฮาก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกกันนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็รอพรุ่งนี้มารับอีกที
ก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนิดนึงก่อนกับหัวหน้านะคะ
เสร็จปุ๊บก็เดินทางกลับก่อนนะคะ
เช้าวันใหม่ก็เดินทางมาต้อนรับรถใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับญาติผู้ใหญ่นะเจ้า วันนี้ก็ถ่ายรูปแหมน้อยนะคะ กับญาติผู้ใหญ่นะเจ้า แสดงความยินดีกับรถใหม่ แล้วก็จะไปเจิมกันเอาฤกษ์เอาชัย ฤกษ์งามยามดีนะคะ ค่ะ อย่างใดก็ขอขอบคุณครูชาติ
และอาจารย์พิชิตเจ้าของโรงเรียนอนุบาลสุภลักษณ์
ศรีเวียงชัย ซึ่งเป็นผู้แนะนำที่ดีมากเลยนะคะ อาจารย์ใจดีมาก อย่างใดก็ขอขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่ไว้วางใจหื้อเซลล์ปีใหม่ดูแลนะเจ้า ขอหื้อร่ำรวยเงินทอง โชคดีทุกการเดินทาง ถูกหวยแล้วอย่าลืมน้องปีใหม่กลับมาอุดหนุนกันเด้อ
ขอบคุณเจ้า